ครึ่งทางค่ะ
มาทีมที่6ของเราดีกว่าครับผมกับทีมที่มีชื่อว่า C Unit ขอเสียงหน่อยแล้ว
Rocket flip phone. Rocket flip phone. Flip phone. Rocket flip. Rocket.
เยี่ยม C Unit
ว้าว และนี่คือ C Unit ค่ะ
ไม่กล้าออกมาเลยครับผมเห็นยังมองมือตัวเองอยู่นะฮะ
ขออภัยด้วยนะคะ
ต้องขออภัยจริงๆครับ
เป็นยังไงบ้าง C Unit โอ้เรียกว่าผลักออกมาด้านหน้าเลยเฮ้อีกด้านหนึ่ง
เฮ้ยผิดด้าน นั้นตูดไหม
สวัสดีค่ะ C Unit เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
สวัสดีครับ
นี่ อันนี้เขาเรียกว่า
นะครับ
เป็น conductor ซะด้วย
character
conductor ครับสั่งหยุดครับ
นี่ character ไอ้คันเด็กไอ้คันอะไรนะ
ครับ
conductor
ครับ
conductor
อันนี้คำถามคืออะไรนะครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
อยากจะถาม
อ๋อเป็นยังไงบ้าง
โชว์จบ
ก็ ฝากทีมน้องใหม่ด้วยนะครับ C Unit คือทีมจากน้องๆนักเรียนจาก The Zoo Thailand ครับ <laughs> ก็คือเป็นน้องๆเป็นการรวมตัวจากน้องๆที่แบบเรียนเต้นที่สตูดิโอแล้วก็อยากแข่งเต้นก็คือเป็นหน้าใหม่หมดเลยแล้วเราก็ โอเคน้องอยากแข่งแล้วก็ โอเคมาลงด้วยมาลุยด้วยเพื่อให้ น้องๆได้มีประสบการณ์เวทีใหญ่ๆเพื่อที่เขาจะได้เป็นนักเต้นที่ดีขึ้นในอนาคตต่อไปได้ ขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก ลงแข่งด้วยเลย ทีนี้อยากให้แต่ละคนแนะนำตัวแนะนำชื่อซะหน่อยไหมคะ เริ่มจากพี่เลยก็ได้
ครับผมกันเดอะซูครับสวัสดีครับ
เย้
ปอนครับ
เก๋ค่ะ เอ๋ค่ะ
แป้งฝุ่นค่ะ เบสค่ะ
ดากอนครับ
เห็นว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราแข่งเต้นกันด้วย น้องๆเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้
ด้วยระยะเวลาเตรียมตัวของเราคือตอนแรกผมจะไม่ได้ลงด้วยตอนแรกผมเป็นโค้ช7 คนแล้วก็ด้วยความที่ว่าเกิดเหตุสุดวิสัย
ค่ะ
ก็หายไป2เหลือ5ก็หาเพิ่มอีก6 คนแล้วเหลือหาคนสุดท้ายไม่ได้ผมก็เลยต้องมาลงก็แบบ ก็ต้องแก้โชว์ด้วยระยะเวลาที่เหลือน้อยลงแต่เราก็เต็มที่เพราะว่าเป้าหมายหลักของเราก็คือเพื่อให้ทุกคนได้พัฒนาขึ้นอยู่แล้วเรื่องรางวัลเรื่องคะแนนก็ให้เป็นหน้าที่ของกรรมการหัวเองว่าผมดีใจแล้วครับที่ได้เป็น ขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก เรา perform เราไม่ต้องไปปวดหัว เรื่องคะแนนให้เป็นของ judges นะคะคณะกรรมการไปปรบมือกับ C Unit ด้วยค่ะ
C Unit ครับผม ขอบคุณครับ
เป็นโชว์ที่สวยงามมากๆ เดี๋ยวเรียนเชิญพักด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงค่ำๆค่ะ ไปต่อที่อีกหนึ่งทีม ทีมนี้